สวัสดีสำหรับคนชอบ หมีนะครับ วันนี้นะคะ ชื่อรายการดีวะมันมันมีคุณรีวิวใช่ไหมงั้นก็รายการ Bear Review แล้วกันเนาะโอเคปะเห็นบอร์ดเกมข้างหลังนะ จริงๆก็ไม่ได้มารีวิวบอร์ดเกมนะครับมาก็รีวิวเจ้านี่ ตึงอะไรวะเนี่ย มันคือ Soseki ฮะ Soseki อะไรอ่ะ มันก็คือเครื่องซักผ้าขนาดเล็กนั่นเอง เป็นเป็นช่องรีวิวบอร์ดเกมเนาะมีมีรีวิวพวกนี้ด้วยนะ ทีนี้เรามาแกะกล่องเลยดีกว่า นี่คือแบบไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่อ่านรีวิวมาเนาะเขาบอกว่า มันจะมีรุ่นแบบปั่นแห้งกับไม่ปั่นแห้งใช่ไหมเออ แต่ไอรุ่นปั่นแห้งเนี่ยแพงกว่ากันอ่ะพันหนึ่ง แล้วรีวิวบอกว่ามันปั่นไม่ค่อยมา ยังไงก็ต้องบิดอยู่ดี เราก็รู้สึกว่าเออไงก็ไงก็ บิดมือแทนละกัน แล้วก็ตากเองละกันเนาะ เออ ก็เลยสั่งมาแบบไม่มีปั่น แห้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า นี่ก็คือพอรู้รู้กันพร้อมกันทั้งทั้งคนดูทั้งเราเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โห กล่องสวย ยังไม่เห็นเลย เห็นด้านข้างก็รู้สึกสวยแล้ว นี่ ยี่ห้อ Soseki นะฮะ ก็เป็นยี่ห้อที่เหมือนจะเป็นของญี่ปุ่นเนาะแต่จริงๆเป็นมาจากจีนนะฮะ ดีไซน์สวยงามนะ นี่ซื้อเพราะดีไซน์เลยนะ <laughs> ฟังก์ชันไว้เป็นเรื่องรอง เรามาแกะกล่องนั้นข้างในกันดีกว่าเนาะ อืม ทั้งหมดเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยเนาะ ไม่รู้ตกลงมันเป็นของจีนหรือของญี่ปุ่น แต่คิดว่าเป็นของจีนอ่าอันนี้มีคู่มือด้วยเนาะ คู่มือก็ คู่มือก็ เดี๋ยวดูดิ สุดยอดครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย จริงๆ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย เอ๊ะแต่มันมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ เขาแถมอะไรมาให้บ้างเนี่ย มีนี่ไง มีปลั๊ก มีสายไฟเนาะ สายไฟก็มี แล้วก็ มีแกะของดิ ไอชึบ แล้วมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ไอ้เครื่องเนี้ย คือมันสามารถ พับเก็บได้อะเออ เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านแบบพื้นที่เล็กเนาะ แล้วมันไม่มีไม่มีที่เก็บ เราก็เลยอยากอยากจะซื้อแบบเครื่องซักผ้าเล็กน้อยแบบเอาไว้ซักแบบระหว่างแบบวีคอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบกางเกงใน พวกผ้าขี้ริ้ว ถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะ ไอ้พวกของเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่เอาไว้ที่แบบเราขี้เกียจซัก เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาในงานก็เราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ เฮ้ย โอเคอยู่นะ ไม่ใหญ่เลยอะมาแกะกันดีกว่านี่มีอะไร ไม่มีอะไรข้างในกล่องอีกไหมอะไม่มีละ มีแค่นี้เลยเนาะ มีแค่ปลั๊กไฟหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ มีตัวเครื่องนะฮะ นี่ตัวเครื่องเขามาให้อย่างนี้เลยเขาแพ็กเกจดีดีมาก เออดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ Japanese style นะ อ่ะแกะ แต่ว่ามันติดสกอตเทปอย่างนี้หรอวะ ดูดีไซน์มันจะมีสีขาวกับสีเขียวแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเขียวอะไรวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวลองหา research ดูอีกทีนะกันเรียกว่าเขียวสีอะไร เออ นั่นแหละ ก็ เอ้ย มันดูเหมือน ฝานะฮะ อันนี้คือฝานะเอาออกมาก่อนนะ มันรุดง่ายนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องเปิดเนาะทำการเปิด อันนี้คือทำไม่รู้เลยนะว่าเปิดยังไง เอ้ย ดึงออกเอ้ย เฮ้ย ดึงยากมากเลยอ่ะ เฮ้ย ดึงไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ดึงไงวะ นี่ไง ไอ้ยา มีความดึงยาก เราขี้เกียจไม่กล้าดึงอ่ะ ไอ้ ดึงแล้ว มาแล้ว โห มันแน่นมากเลยอะคุณ ย่า โอเค มาแล้วฮะ ถังประมาณเล็ก น่ารักนะ กระทัดรัดดีนะ เหมาะกับ พวก อยู่บ้านเล็กๆ อยู่อพาร์ตเมนต์นะ ซักไม่เยอะมาก ขี้เกียจลงไปซักพวกเครื่องซักผ้าข้างล่างคอนโดเนาะ หรือว่าขี้เกียจไปส่งซักอะไรนะฮะ แบบว่าของเล็กๆน้อยๆซักได้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองไปดูวิธีดูดูตอนใช้งานกันดีกว่าเนาะ Let's go อ่ะหลังจากที่แบบเติมน้ำเติมอะไรเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาดูว่าไอ้หน้าปัดนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ มิกอะได้ลองเอ่อเช็ค คำแปลของไอ้สองคำนี้ละ มันเป็นภาษาจีนอะเนาะ ไอ้ตรงฝั่งเนี้ยค่ะ ตรงนี้เนาะเขาจะเป็นแปลว่าซักผ้าเนาะ เออ อีกฝั่งนึงอะบอกว่าฆ่าเชื้อโรค เฮ้ย แต่ไม่รู้ว่าฆ่าเชื้อโรคมันเป็นระบบยังไงเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอรีวิวการซักผ้าของมันก่อนว่า เอ๊ะมันใช้งานยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ในถังเนี่ย อันนี้คือใส่ผ้าเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ใส่แฟบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันจะมีข้างในเนี่ยมันจะมีคำว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบมันมีเส้นนี่ไงเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม มันจะมีเส้นแบบบอกบอกเลยว่าให้ให้ใส่น้ำไม่เกินเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ มีเผลอใส่เยอะไปหน่อยอะเพราะว่าแบบเพลินไปหน่อยนะ โอเค ปิดฝาปิดฝา นี่ โอเค อ่า ทีนี้เรามาดูซิ จริงๆ คือไม่ได้อ่านคู่มืออะไรเลยนะ คือแบบรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลย อ่ะลองกดดู นี่ เฮ้ย คือมันกดปุ๊บมันทำงานเลย ตกใจมาก โอเค รู้สึกว่าจะซักประมาณสิบนาทีนะฮะ เสียงก็ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหลังจากนั้นหลังจากสิบนาทีมันจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย สิ่งที่เราอะสังเกตคือมันมันฆ่าเชื้อพร้อมกับซักผ้าไปด้วย เออแปลกมากเดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวเปิดนะแป๊บหนึ่งเปิดไงวะ ดูดิดูดิดูดิ เห็นสีฟ้า เนี่ยมันคือฆ่าเชื้อด้วย เออแปลกมากเลยว่าแบบ มันซักไปด้วยแล้วฆ่าเชื้อด้วย เสียงมันฝนตกอะเนาะมันจะเสียงดังนิดนึงนะ ทีนี้เราจะมาทำการรินน้ำออกจากตัวถังอะซึ่งตัวถังเนี่ยมันไม่ได้ให้ ตัวช่อท่ออะไรมาให้เลยสักอย่างนะก็เลยเอาเก้าอี้มาวางอย่างนี้ แล้วก็เทลงถังเนาะเพื่อเผื่อจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้นะรถไป ไปทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าเอาไปเทใส่ส้วมก็ได้นะฮะโอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดตุ๊กโต๊ะว้าว ประมาณนี้นะมันก็จะแบบอุ้ยน้ำพุ่งแรงอยู่นะน้ำพุ่งแรงอยู่นะดูนะตัวถัง นี่คือน้ำสองนะฮะ จะได้เห็นชัดๆเลยว่าเออในถังอ่ะมันมี เฮ้ย ยู วี ฆ่าเชื้อ ผ้าด้วย โคตรเวอร์เลยเอาจริงๆ แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าเราต้องล้างกี่น้ำนะเพราะว่าเพราะดูแล้วน่าจะสองน้ำน่าจะไม่พออาจจะต้องสามน้ำ เนาะ โอเคสรุปก็คือไอ้เครื่องนี้โอเคไหม ถ้าให้ห้าคะแนนเราคิดว่าเราให้แค่สี่แล้วกันเนาะหักดาวหนึ่ง คือเขาส่งไวมากไอ้เครื่องนี้คือโอเคทุกอย่างยกเว้น เห็นนี่ไหม มันบอกว่าไร้เสียงเลย แต่เสียงมันดังมากดังมากแบบ คือ คือ คือคำว่าไม่มีเสียงอ่ะมันคือมันต้องไม่มีเสียงแต่มันก็วืดวืดคือมันเสียงมันดังมากอันเนี้ยหักคะแนนแค่ตรงนี้เลยนอกนั้นเราว่าโอเคนะแต่เราไม่รู้ว่าไอ้แสงสีฟ้าที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยมันฆ่า ยู วี ได้จริงๆหรือเปล่าก็หวังว่าจะฆ่าได้จริงนะฮะ ตัวเนี้ยเหมาะกับซักผ้าได้ทีละหนึ่งตัวกางเกงในได้ประมาณหกตัวแล้วก็ชุดชั้นในได้อีกประมาณ สองสาม ตัวอืม สองสาม ตัวประมาณนะ สองสาม ตัวลองลองเอาไปลองใช้ดูก็ได้ พวกเสื้อผ้าเด็กก็เหมาะเหมือนกันนะคะเราซักไปสามน้ำแล้วก็ตากบิดเอง บิดเองอะไรเองเออเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเป็นแบบปิดหมาดเนาะประมาณนี้ก็ราคามันประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท เออไม่รวมส่งนะรวมส่งแล้ว สองพัน สองพันห้าสิบหก บาทเออยังจำได้ซื้อที่ Shopee สั่งแล้วสองวันก็มาถึงเลยนะฮะยังไงก็ลองพิจารณาแล้วก็ดูรีวิวนี้แล้วรู้สึกว่าเออถ้าชอบมัน work ก็ลองซื้อมาดูก็ได้นะรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรเนาะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ถ้ามีอะไรถามก็ลองถามข้างใต้โพสต์กันดูแล้วกันเนาะถ้าถ้าตอบอะไรได้ก็จะลองตอบดูนะคะแต่เป็นไปได้แนะนำว่าลองถามที่ร้านค้าดูนะคะว่าถ้ามีปัญหาการใช้อะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Call of CoonCoon นะฮะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าว่าพี่หมีจะมา รีวิวอะไรอีก เนาะเจอกัน บ๊ายบาย